إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ขอความสุข ขอความจำเริญ กับความเมตตาจากอัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ประสบกับพี่น้องผู้มีศรัทธา ผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับ พี่น้องครับ อัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا แน่นอนว่าทุกๆ ประชาชาติที่ผ่านๆ มา อัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาล้วนแล้วให้มีบทบัญญัติ ล้วนแล้วให้มีแนวทางในการใช้ชีวิต นั่นประชาชาตินบีมูซา นบีอิบรอฮีม นบีต่างๆ ล้วนแล้วมีแนวทาง มีหลักการปฏิบัติที่แตกต่างกันไป เราก็เป็นอุมมะห์ของท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อุมมะห์ของเราก็มีมินฮาจ มีแนวทาง มีชิรอะห์ มีรูปแบบ มีการบทบัญญัติที่ประทานให้กับท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องครับ ดังนั้นเมื่อบทบัญญัติถูกประทานลงมา แน่นอนว่าเป้าหมายสูงสุดของบทบัญญัติเหล่านี้ก็เพื่อให้มนุษย์นั้นได้ประสบความสำเร็จอยู่บนโลกนี้และโลกหน้า ได้ใช้ชีวิตบนโลกนี้เพื่อจะไปโลกหน้า ได้บรรลุผลแห่งความเป็นมนุษย์ และไปสู่บั้นปลายที่ประสบความสำเร็จที่ได้รับชัยชนะ พี่น้องครับ แน่นอนว่าทุกๆ ประชาชาติมีบทบัญญัติมา และก็บทบัญญัติในอิสลามก็มีสิ่งหนึ่งสิ่งเดียว ที่เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เรานั้นประสบความสำเร็จมีชัย ณ อัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อเราตายจากไปแล้ว พี่น้องครับ ไม่ใช่สิ่งหนึ่งสิ่ง ไม่ใช่สิ่งอื่นใดเลย สิ่งที่แค่ตัวเรา และเป็นสิ่งที่ท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ ได้พูดถึงเรื่องนี้ กำชับถึงเรื่องนี้ อย่างที่เมื่อชีวิตจะจากไปก็ยังกำชับถึงสิ่งเหล่านี้ ดังนั้นพี่น้องครับ นั่นก็คือการมายัง แน่นอนว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับการละหมาด มันเป็นสิ่งที่สุดยอด แม้กระทั่งการเดินไปมายังพี่น้องครับ มันก็สิ่งสุดยอด ผลบุญต่างๆ มากมาย การสร้างมัสยิด ก็ต้องสร้างในสิ่งที่ดี การอาบน้ำมายังก็ต้องอาบน้ำมายังโดยวิธีการที่ดีที่มีสมาธิ เสียงอาซาน เมื่อมีเสียงอาซานดังขึ้น เราต้องนิ่งสงบเพื่อรับฟังมัน และก็กล่าวตามมันอย่างใจจดใจจ่อ บ่งบอกถึงอรรถรส อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการมายัง แน่นอนว่าสิ่งนั้นคือสิ่งที่สุดยอด แต่ทางกลับกันพี่น้องครับ เราเองก็ปล่อยปละละเลยในสิ่งนี้ ทั้งๆ ที่มันเป็นสิ่งแรกที่จะถูกสอบสวนในวันกิยามัต การงานแรก อิบาดัตแรกที่จะถูกสอบสวนในวันกิยามัต นั่นก็คือการมายัง พี่น้องครับ พี่น้องถามแล้วว่า บทสอบสวนแรก คำถามแรก เราสอบผ่านไหม เราสอบไม่ผ่าน พี่น้องครับ นั้นให้เราได้ทบทวนตัวเองในเรื่องนี้ให้มากๆ พี่น้องครับ แน่นอนว่าสิ่งแรกที่ถูกสอบสวนในวันกิยามัตก็คือการมายัง และแน่นอนว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใด เมื่อมีคนใช้ คนก็ไปเอาโดยตัวของเขาเอง แน่นอนว่าสิ่งนั้นคือสิ่งสำคัญ การถือศีลอด การจ่ายซะกาต อิบาดัตต่างๆ มากมาย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาลาอิกัตพามาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่มีอย่างเดียว ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขึ้นไปรับมาโดยตัวเอง และก็ไปรับที่สถานที่ที่ไม่มีมัคลูกใดไปถึง แม้กระทั่งมาลาอิกัตยังไปไม่ถึงสถานที่นี้ ซิดเราะตุลมุนตะฮา ต้นพุทรา แล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เลยบัญญัติการมายังให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บ่งบอกว่าสิ่งนี้คือสิ่งสำคัญ ดังนั้นพี่น้องครับ อุลามะ นักวิชาการในวิชาสังคมวิทยา ได้มีคำพูดที่ตรงกันว่า แน่นอนว่า มนุษย์จะประสบความสำเร็จในสิ่งหนึ่งสิ่งใดนั้น จะต้องประสบความสำเร็จด้วยความเคร่งครัดในกฎระเบียบของมัน มีความเคร่งครัดในระเบียบของมันทุกสิ่งทุกอย่างอย่างละเอียดอ่อน พี่น้องครับ เราที่เป็นนักบอลที่ประสบความสำเร็จ เราก็ต้องมีความเคร่งครัดในกฎระเบียบในการซ้อม ลูกของเรา เราก็ฝึกซ้อมมันเป็นอย่างดี เราจะเป็น พ่อแม่จะเป็น วิศวะเนี่ยเราต้องให้ความเคร่งครัดกับตัวเราเองจัดระเบียบในการอ่านหนังสือเพื่อที่จะเรานั้นประสบความสำเร็จ ดังนั้นพี่น้องครับความเคร่งครัดของอิสลามก็เหมือนกันความเคร่งครัดของความเป็นมุมิน ที่จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จนั่นก็คือการเคร่งครัดในการมายัง พี่น้องครับ เขาบอกว่าประตูแรกที่จะนำมนุษย์ไปสู่ความเคร่งครัดประตูแรกที่มนุษย์จะต้องเคร่งครัดกับมันให้ อะไรกันให้ความเป็นระเบียบกับมัน ที่จะนำพาเราสู่ความสำเร็จคือประตูความเคร่งครัดแห่งการมายัง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เวลาแต่ละเวลามาไปเป็นละเวลาเป็นละอินนัสศอลาตะอะลัลมุมินีนกิตาบันเมากูตะแท้จริงการละหมาดนั้นอัลลอฮฺทรงบังคับให้กับมุมินกิตาบันเมากูตะเป็นระยะเวลาที่ถูกกำหนดมา เพื่ออะไรพี่น้องครับเพื่อเราจะได้เคร่งครัดตามกฎระเบียบไปตามละหมาดตามเวลาของมัน แต่เมื่อหนึ่งเมื่อใดเราไม่ให้ความสำคัญกับมันเราเองก็จะไม่พบความสำเร็จบนโลกใบนี้ เพราะอะไรพี่น้องครับเมื่อเราประสบความเคร่งครัดในระเบียบของการละหมาด แน่นอนว่าเสียงเรียกของการมายังที่เราได้ยินชัดเจนฮัยยะลัสศอลาห์ มาสู่จงมาสู่การละหมาดกันเถิดและอย่างนั้นฮัยยะอัลัลฟะลาห์ มาสู่ความสำเร็จในชีวิตกันเถิด ดังนั้นพี่น้องครับความสำเร็จในชีวิตของเรา มันขึ้นอยู่กับการละหมาดของเรา ความสำเร็จของชีวิตของมุมินมันขึ้นอยู่กับการละหมาดของบรรดาผู้ศรัทธา ดังนั้นพี่น้องครับอุลามะบางท่านบอกว่าการที่เรามาก้มโคกัน นี่ไม่ใช่การดำรงละหมาด แต่มันเป็นการปฏิบัติละหมาดเฉยๆแต่การดำรงละหมาดหมายถึงการดำรง ชีวิตของเราในละหมาดมันเพื่อเราออกจากมายังไปแล้วเราก็ใช้ชีวิตของเราเหมือนกับที่เราอยู่ในมายัง นั่นท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดถึงเรื่องนี้ชัดเจนอัสศอลาตุอิมานุดดีน การละหมาดเป็นเสาหลักที่สำคัญของศาสนา ในบางหะดีษ และก็ไม่มีเรื่องซะกาตเรื่องอื่นที่แต่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดกำชับถึงความอันตรายของมัน ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้บอกว่าการทิ้งซะกาต จะทำให้เกิดหายนะการทิ้ง การทำฮัจญ์จะทำให้เกิดการหายนะ แต่สิ่งที่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงเทียบเคียงว่า อัลอะฮดุบัยนะนา ก็คืออะไรพี่น้องครับ ฟะมันตะรกะฮาละกอดกะฟัรผู้ใดก็ตามที่เขาทิ้งมายัง เขาเสี่ยง ต่อการตก เป็นคนที่ไม่ใช่ผู้ศรัทธา ดังนั้นพี่น้องครับ อิบาดัตอื่นท่านนบีไม่ได้แหลง แต่ท่านนบีทรงเอาการละหมาดมาแหลงเพื่อต้องการตอกย้ำให้มนุษยชาติได้รับรู้ว่ามันเป็นอันตราย ท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า إن أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة من عمله صلاته สิ่งแรกที่ถูกสอบสวนในวันกิยามะฮ์คืออะไร การละหมาดของเขา فإن صلحت فقد أفلح وأنجح ถ้าการละหมาดของเขาสมบูรณ์แบบ فقد أفلح เขาประสบความสำเร็จ وأنجح มีชัยชนะ وإن فسدت فقد خاب وخسر ผู้ใดก็ตามที่ทิ้งละหมาด ทิ้งมายัง خاب وخسر เขาที่มีแต่ความขาดทุน ดังนั้นพี่น้องครับ จำไว้เลยว่าสิ่งแรกที่เราถูกสอบสวนในวันกิยามะฮ์ก็คือการละหมาด และในซูเราะห์อัลมุมินูน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวถึงคุณลักษณะของผู้ศรัทธาที่ได้รับรางวัลที่ประสบความสำเร็จ قد أفلح المؤمنون บรรดามุมินผู้ศรัทธาจะประสบชัยชนะ จะประสบความสำเร็จ สิ่งแรกที่นบี อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงพูดหลังจากนั้นว่า ทรงพูดหลังจากนั้นว่า قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون มุมินจะประสบความสำเร็จ อันดับแรกคือ في صلاتهم خاشعون เขาละหมาดของเขาด้วยความคุชูอะตะวาดุ ดังนั้นการละหมาดด้วยความคุชูอะตะวาดุจะไม่เกิดขึ้น จนกว่าเราจะอาบน้ำมายังของเราด้วยกับละหมาดมายังแบบคุชูอะตะวาดุ วันนี้พี่น้องครับ เราสังเกตว่าเราอาบน้ำมายังไปพลาง เราบูไปพลาง เราอาบน้ำมายังไปพลาง เราแหลงไปพลาง น้ำเปิดไปพลาง ทั้งๆ ที่ท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าจงประหยัดน้ำ ถึงแม้ว่าพวกท่านทั้งหลายนะจะอาบน้ำอยู่ในแม่น้ำก็ตาม แต่รอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเปิดน้ำที่หินและก็อาบน้ำมายัง ดังนั้นพี่น้องครับ เมื่อเราจะดูว่าละหมาดของเราสมบูรณ์แบบหรือไม่ เราแลว่าเราอาบน้ำมายังของเราเป็น เราแหลงมากไหม เราบูไปพลางไหม เรามีใจจดใจจ่อในการอาบน้ำมายังไหม ดังนั้นพี่น้องครับ บรรดาซอฮาบะห์เมื่ออาบน้ำมายังจะมีใจจดใจจ่อในการอาบน้ำมายัง มันก็ส่งผลให้การมายังของเขานี่มีความคุชูอะตะวาดุ และเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราประสบความสำเร็จในชีวิต นั่นพี่น้องครับ ท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงแหลงถึงการมายัง ทรงแหลงด้วยคำพูดที่ว่าเราฟังแล้วมันน่ากลัว เพราะเป็นสาเหตุที่ทำให้เราต้องตกศาสนา ตกเป็นคนกูฟุร พี่น้องครับ ท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าว العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة หมายถึงว่า ระหว่างเรากับระหว่างความเป็นมุสลิมกับกูฟุรนั่นคือ อัสศอลาห์ คือการทิ้งมายัง ดังนั้นพี่น้อง การทิ้งมายัง อุลามะแบ่งออกสองแบบ ทิ้งแบบปฏิเสธ คือตกศาสนา แต่ทิ้งด้วยความเกียจคร้าน นั่นก็ไม่ตกศาสนา แต่อยู่ใน ซิฟัตหนึ่งที่อยู่ในมุมมองหนึ่งที่ว่าเป็นมุมมองที่เสี่ยงดังนั้นพี่น้องครับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฟะมันตะรกะฮาฟะกัดกะฟรใครทิ้ง แน่นอนเขาตกจากศาสนาเขาเป็นกุฟรแต่อุลามะยังให้ความสำคัญว่าตกแบบขี้คลานอีมานอ่อน ถือว่าไม่ตกจากศาสนาดังนั้นพี่น้องครับ และก็การมายังหลัง เมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเปิดโอกาสให้ชาวนรกกับชาวสวรรค์สนทนากัน รู้ไหมว่าสิ่งแรกที่ชาวสวรรค์ถามชาวนรกถามว่าอะไร และนะชาวนรกตอบว่าอะไร เมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเปิดโอกาสให้ชาวสวรรค์กับชาวนรกสนทนากัน อัลลอฮ์บอกมาซะละกะกุมฟีซะกร ชาวสวรรค์ทรงถามกับชาวนรกว่ามาซะละกะกุมฟีซะกรอะไรเป็นสาเหตุที่นำพวกท่านทั้งหลาย ลงสู่ขุมนรก คำตอบแรกของชาวนรก มาซะละกะกุมฟีซะกร กาลูชาวนรกว่าลัมนะกุมมินัลมุศอลลีน เราไม่ได้ดำรงไว้ซึ่งการละหมาด นั่นคือคำถามแรกนั่นก็คือ คำตอบแรก ของชาวนรกที่ตอบดังนั้นพี่น้องครับผมมาตรงนี้ไม่ได้ว่ามาฮุกมคนที่ไม่มายังว่าเป็นกาเฟรแต่อยากจะบอกพี่น้องว่าเมื่อเรามีโอกาสพี่น้องครับเราก็ให้ความสำคัญกับมัน เพราะสิ่งเดียวที่ท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ความสำคัญและบอกว่ามนุษย์ จะประสบความสำเร็จ คุณจะเป็นมีตังนับร้อยนับพันพันล้านคุณจะมียศถาบรรดาศักดิ์ที่สูงส่งแค่ไหน พี่น้องครับแต่ อัลลอฮ์ไม่ได้บอกให้สัญญาว่าสิ่งเหล่านั้นจะนำสู่คุณความสำเร็จแต่ ท่านรอซูลุลลอฮ์บอกว่า เสียงอาซานเป็นการบอกตอกย้ำให้เรารู้ให้เราได้รู้เสมอว่าฮัยยะลัสศอลาฮัยยะลัลฟะลาการดำรงละหมาดนั่นแหละที่นำเราสู่ประสบความสำเร็จ ดังนั้นพี่น้องครับการละหมาด5เวลาแต่ละวัน พี่น้องครับเราก็ต้องให้ความสำคัญกับมัน ท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็แลงชัดเจนว่าการดำรงละหมาดเป็นสาเหตุที่ทำให้เรามีความสุข ความสุขในชีวิต เพราะอะไรพี่น้องครับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกุมยาบิลานฟะอาริฮนะบิศศอลาห์บิลาน ยกขึ้นอาซาน และก็ให้เรามีความสุขความสบายใจในมายังจงอาซาน ดังนั้นผมบอกให้เราสิ่งนี้พี่น้องครับเป็นสิ่งที่ นำพาเราสู่ความเป็นตอมะนีนะห์ ในหัวใจของเรา ในบางหะดีษท่านรอซูลุลลอฮ์อัสศอลาตุนูรุนการละหมาดเป็นรัศมีให้กับชีวิตของเรา และก็ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกอินนะอุมมะตียุดอานะยอมัลกิยามะฮ์ฆอรรันมุฮัจญะลีนมินอัซริลวุดูในวันกิยามะฮ์ อุมมะฮ์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกเรียก ไปพี่น้องครับด้วยกับถูกเรียกไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับร่องรอยของการอาบน้ำมายัง ทั้งนั้นพี่น้องครับชีวิตของเรา ให้เรานั้น ได้ให้ความสำคัญกับสิ่งนี้ เพราะว่าชีวิตเราจะดีทุกสิ่งทุกอย่างเราจะดีในชีวิตของเราพี่น้องครับขึ้นอยู่กับมายังถ้ามายังเราดี สิ่งอื่นก็ดีไปด้วย แต่ถ้ามายังเราไม่ดี สิ่งอื่นมันก็จะ ไม่ดีไปด้วย ดังนั้นพี่น้องครับประตูแห่งความสำเร็จ ในชีวิตนั้นมีมากมาย แต่ประตูแห่งความสำเร็จที่สำคัญคือความเคร่งครัดในระเบียบของมัน และความเคร่งครัดในชะรีอะห์ของเราที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราเคร่งครัดกับมันก็คือการมายัง ดังนั้นพี่น้องครับไม่ว่า คนคนนั้นจะเป็นคริสต์หรือยิวหรือว่าเป็นคนไทยพุทธ เมื่อหนึ่งเมื่อใดเขาต้องการสิ่งใดสิ่งหนึ่งเขาให้ความสำคัญกับมันเขาให้ความเป็นระเบียบมีความเคร่งครัดต่อระเบียบของมันเขาก็ประสบความสำเร็จ ดังนั้นพี่น้องครับสิ่งที่นำพาความสำเร็จเราคือการมายังดังนั้นให้เรานั้นพี่น้องครับได้ให้ความสำคัญกับมันและก็ ชวนลูกชวนหลานของเราไปสู่การมายังเพราะท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เล่งมีชัดเจนว่าให้สอนเด็กๆก็คือสอนเด็กก็คือสอนมายัง ดังนั้นการที่สอนเด็กสอนมายังไอ้อื่นไม่สอนก่อนบ่งบอกให้รู้ว่าสิ่งนี้คือสิ่งสำคัญในชีวิตของเรา พี่น้องครับท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลาม เมื่อประสบความลำบากใจ สิ่งแรกที่นบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามขอดุอารู้ไหมขอดุอาว่าอะไร บ่งบอกถึงความสำคัญถึงสิ่งนี้ท่านนบีอิบรอฮีมบอกว่า ร็อบบิญะอัลนีมุกีมัสศอลาฮ์วะมินซุรริยะตีโอ้อัลลอฮ์ ได้โปรดให้ฉันนั้น ได้เป็นคนดำรงไว้ซึ่งการละหมาดวะมินซุรริยะตีและก็ให้ลูกหลานของฉันนั้นได้ดำรงละหมาดด้วยนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลาม ไปทิ้งท่าน ฮาญัรกับนบีอิสมาอีลไว้ ที่มักกะฮ์และเดินทางกลับด้วยความ เสียใจ ด้วยความอะไรพี่น้องครับโศกเศร้าเสียใจแต่ไม่สามารถอะไรได้ สิ่งแรกที่นบีอิบรอฮีมขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เกิดความดีงามกับโลกคือร็อบบิญะอัลนีมุกีมัสศอลาห์โอ้อัลลอฮ์ได้โปรดให้ฉันเป็นคนดำรงมายังไว้ วะมินซุรริยะตีและก็ให้ลูกหลานของฉันเป็นคนที่ดำรงมายังไว้ด้วยเพราะสิ่งนี้คือสิ่งที่ทำให้มนุษย์ประสบความสำเร็จ พี่น้องครับเมื่อท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลาม ได้ไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็ได้รับบัญญัติต่างๆมา และก็กลับมาขอดุอาสิ่งแรกที่นบีมูซาอะลัยฮิสสลามขอดุอา วะอะกีมุสศอลาฮ์ลิซิกรี ได้โปรดให้ฉันเป็นคนดำรงละหมาดไว้ด้วยเถิด ดังนั้นพี่น้องครับชีวิตของครัวของเรามันจะดีไม่ดี อัลลอฮ์บอกว่าอินนะศอลาตะตันฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกัรแท้จริงแล้วการละหมาดนั้นการดำรงละหมาดนั้นจะห้ามปรามเราจากสิ่งชั่วร้ายและสิ่งลามกอนาจารต่างๆดังนั้นพี่น้องครับถ้าเรามายังและเราออกไปแต่เรายังทำสิ่งที่ไม่ดีเรายังหาเวลาให้เราทบทวนมายังของเราว่าใส่มายังของเราอัลลอฮ์บอกว่าห้ามปรามจากสิ่งชั่วร้ายแต่มายังของเรายังไม่สามารถห้ามปรามมันได้ ดังนั้นพี่น้องครับชีวิตเราจะประสบความสำเร็จตั้งโลกนี้โลกหน้าอยู่ที่การมายังให้เราให้ความสำคัญกับมันมากๆเพราะท่านนบีบอกว่า ระหว่างคนที่ไม่ใช่มุสลิมกับมุสลิมคือการทิ้งมะยัง ดังนั้นพี่น้องกลับมามะยังกันดีกว่า สำหรับผมก็ฝากไว้แค่นี้ว่า أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور.